ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของมวลมนุษยชาติ พระองค์ทรงตั้งการสมรสอันศักดิ์สิทธิ์ และมีระเบียบไว้สำหรับมนุษย์ โมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่มาจนถึงบัดนี้ และได้มีโอกาสเข้ามาร่วมแสดงความชื่นชมยินดีกับชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้ในพิธีมงคลสมรสของเขา ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดนำคู่สมรสที่จะได้ให้คำมั่นสัญญาและปฏิญาณต่อกันและกันด้วยความจริงใจ ถ่อมใจ และเคารพยำเกรงพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขา ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทุกคนเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการที่จะช่วยเสริมสร้างและสนับสนุนครอบครัวใหม่ที่กำลังจะตั้งขึ้น ให้เขาทั้งสองได้ครองรักครองเรือนและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ได้รับเกียรติและเป็นที่เคารพสักการะท่ามกลางพวกข้าพระองค์ทั้งหลายในพิธีมงคลสมรสนี้ อธิษฐานกราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave.
แหวนทองคำ บริสุทธิ์สองวงนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักและคำสัญญา
I will not
แสดงว่าท่านทั้งสองจะช่วยกันรักษาและทนุถนอมความรักที่มีต่อกันให้บริสุทธิ์ แหวนนี้เป็นวงกลมเชื่อมกันสนิท ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุด จงมอบให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก และให้เป็นเครื่องหมายตราประทับในหัวใจของท่านทั้งสอง ตั้งแต่บัดนี้จนชั่วนิจนิรันดร์
I have died every day waiting for you.
Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
เจ้าบ่าวและเจ้าสาว พระเจ้าได้ทรงสร้างท่านทั้งสองให้เป็นผู้อุปถัมภ์ เป็นสามีภรรยาที่จะร่วมชีวิตสมรสด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งสองได้รับเอาความสว่างจากองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างของโลก เพื่อพระองค์จะได้เป็นศูนย์กลางและเป็นแสงสว่างในชีวิตครอบครัวของท่าน และขอให้พระเจ้าได้หล่อหลอมชีวิตของท่านทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป ขอให้ท่านทั้งสองได้จุดเทียนสมรสเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตสมรสของท่าน เจ้าบ่าวและเจ้าสาว บิดามารดาเป็นผู้ที่ให้กำเนิด และเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อชีวิตของท่าน บิดามารดาได้ให้การเอาใจใส่เลี้ยงดู และทนุถนอมชีวิตของท่าน บิดามารดาได้ให้การศึกษา และได้ทุ่มเททุกอย่าง จนท่านได้เติบโต จนสามารถมีเหย้ามีเรือน ขอให้ท่านทั้งสองได้กราบขอบพระคุณโดยสำนึกในพระคุณและความรักที่บิดามารดาได้มีต่อชีวิตของท่าน ขอให้ท่านได้เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา เพื่อท่านจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุข และมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้ไปดีมาดี และมีอายุยืนนานที่บนแผ่นดินโลก
I love you for a thousand.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าศาสนาจารย์สุทัศน์คำตุ้ยผู้ประกอบพิธีขอประกาศว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าบ่าว นายวริศคำบุญเรือง
And I can't sweep you off of your feet.
และเจ้า สาว นางสาวอรวี จุติการพานิช เป็นสามีภรรยากัน
Will your mouth still remember the taste of my love?
อย่างถูกต้องตามกฎหมายประเพณีและพระบัญญัติ
Will your eyes still smile from your cheek?
ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
Darling, I will be loving you till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm Thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, mm, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory.
ข้าแต่พระเป็นเจ้า ข้า พระองค์ขออวยพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้ดำรง
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
เหนือชีวิตของเขา โปรดทรงผูกพันเขาทั้งสองไว้ให้เป็นกาย
Maybe it's all part of a plan.
และให้เป็นเนื้อ อันเดียวกัน นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ให้มีลูกหลานในการที่จะสืบตระกูลต่อไป
I'll just keep on making the same mistakes,
ด้วยพระคุณและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดผูกพันระหว่างสองครอบครัวสอง ตระกูลนี้ให้มีความรักความผูกพันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและพร้อมที่ถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเขา
hoping that you'll understand. But baby, now
ข้าแต่พระเป็นเจ้า
take me into your loving arms.
ในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอกราบทูลต่อพระองค์มอบครอบครัว ใหม่นี้ไว้
Kiss me under the light of a thousand stars.
กับองค์พระ ผู้เป็นเจ้า อยู่ภายใต้การอวยพระพรการทรงนำและการ ทรงสถิตอยู่
Place your head on my beating heart.
ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นกำลังแก่เขา
Thinking out loud
ในยามทุกข์ยากลำบาก ในยามที่เผชิญกับอุปสรรคปัญหาใดๆขอ
that maybe we
พระเจ้าได้ทรงเป็นกำลังให้แก่เขาเป็นความช่วยเหลือในยามที่ยากลำบากเช่นนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดพิทักษ์รักษาและให้ครอบครัวนี้จำเริญขึ้นอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานมอบเขาทั้งสองและครอบครัวนี้ไว้กับพระองค์เป็นพิเศษนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms.
Kiss me under the light of a thousand stars. Oh, darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are. And we found love right where we are.